อันพระมุนีเจ้า รู้ธรรมเห็นธรรมทั้งสิ้นแล้วตรัสไว้ชอบแล้วบุคคลผู้เจริญเป็นนิจ ย่อมมีความสุขสวัสดีแก่ท่านทุกเมื่อ สมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปะอาพาธได้รับทุกขเวทนาแล้วทรงแสดงสัมโพชฌงค์เจ็ดประการ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระโหเวสารนังยันติ ปัปปตานิวรานิจัก อารามาลุขเจตยานิมนุสสาพยตัสสิตา ติ ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นที่พึ่งของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ดับขันธปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าว ขอเรียนท่านพระครูชัยธรรมโอภาสด็อกเตอร์ รองเจ้าอำเภอ ท่านพระครูสุตตะพิธรรมด็อกเตอร์รองเจ้าอำเภอ ทั้งสองรูป พระเถรานุเถระพระภิกษุทุกรูป แล้วขอเจริญพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ ไมตรี จันจันดาจันดาประดิษฐ์ นายก ยุวพุทธิสมาคม และพองคณะ จัดกิจการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพุทธศาสนาฟังธรรม ในระหว่างพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดนี้วัดราชสังคมเป็นหน่วยที่ ยี่สิบแปด และท่านนายก องค์การวัดตำบลหนองซ่อน ด้วยตัวแทนท่าน ดอกเตอร์ สุทินคลังแสง ตัวแทนท่าน อาจารย์รักคลังแสง ที่ท่านไม่ได้มาก็ได้ตัวแทนมอบหมาย ตลอดท่านโยมท่านทั้งหลายพุทธบริษัททุกท่านทุกคน วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมพุทธศาสนาฟังธรรม ในช่วงพรรษา วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับจากวันนี้ไปก็เหลือไม่กี่วัน ถ้าวันพระวันศีลก็เหลือสองศีล ศีลนาก็ ออกไม้ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ยี่สิบเก้าก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ส่วนผู้รักษาศีลอุโบสถ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราท่านทั้งหลาย พี่น้องจังหวัดสารคาม และพี่น้องอำเภอเชียงยืน วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมโครงการ ที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อกี้นี้ ในช่วงพรรษามีการ มีนโยบาย ยุวพุทธิสมาคม ท่านได้จัดโครงการทุกปี ก็เอาปีวันนี้วันที่สิบแปดมาลงที่วัดอาจารย์พระกุชัย ธรรมภาด็อกเตอร์ วัดรองอำเภอ ส่วนไม่ใช่เฉพาะจังหวัด ทางคณะสงฆ์อำเภอเชียงยืน ก็ได้จัดคือกันเสร็จแล้ว ได้กำหนดการ ส่งเสริมเพื่อน ร่วมกับหน่วยราชการทางอำเภอ ท่านนายอำเภอและคณะสงฆ์ ไปจัดกิจกรรมในการเข้าพรรษาทอดเทียนพรรษาแล้วก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรม สิบตำบลปีนี้สิบตำบล ครบแล้ว คงจะปีหน้าคงจะเริ่มใหม่ เราทั้งหลายถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ ถ้าไม่มีกิจกรรมส่วนนี้เราก็ไม่ได้มา ร่วมกัน มาว่าโยม ญาติโยมจังหวัดก็ดี พี่น้องน้องซ่อนก็ดีพี่น้องเสยืนก็ดี เออเราได้มาร่วมกิจกรรมโครงการนี้ถือว่าเป็นที่ดีเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองไป พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า หนึ่งที่เรามาวันนี้เป็นกิจกรรม หนึ่งมีการให้ทาน สองก็มีการสมาทานศีล เมื่อกี้เราก็สมาทานศีลห้าไปแล้ว แล้วท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ให้ก่อนที่จะฟังธรรมก็มีการเจริญภาวนาก่อน แล้วก็ฟังธรรม ทำให้จิตใจการเจริญภาวนาคือทำให้จิตใจสงบไปก่อน จิตใจตั้งมั่น จิตใจบ่บอกแวก กันห่วงหันห่วงนี่บ่บ่ได้บ่ใจบ่สงบไปบ่อยแม่ พระพุทธเจ้าท่านจึงวางศาสนวิธีให้เราทั้งหลายปฏิบัติ ศาสนวิธีวิธีที่จะแบบแผนแบบแผนแบบปฏิบัติ อย่างนี้แหละโครงการที่ดีแล้ว อยากให้โยมทั้งหลายย้อนก่อนตอนที่เราเราทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะ ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าสุโธทนะ เพิ่นเป็นคนกรุงกบิลพัสเป็นคนอินเดีย พ่อแม่เพิ่นพวกคณะญาติเพิ่นนับถือศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์ ที่แต่ก่อนนี้ยังไม่มีพุทธศาสนา คนอินเดียคนในยุคสมัยพุทธกาลจะ ใครต่างคนต่างที่จะหาทางที่จะพ้นทุกข์ ดังที่อาตมาภาพยกสุภาษิตข้างต้นว่า พระโหเวสนังยันติบัพพตานิวรานิจาเป็นต้น แต่ก่อนนี้มนุษย์เราทั้งหลายในในเวลามีภัยน่ะ ในเวลามีภัยคุกคามมีภัยเกิดขึ้นแก่ตนเราแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เฮาก็แสวงหาแสวงหาที่พึ่ง แสวงหาอะไรจะเป็นที่จะพ้นทุกข์ บางคนก็ไปบูชาไฟบางคนก็ไปบูชาต้นไม้ บางคนก็บูชาจอมปลวก ที่ไหนเล่าที่นั่นคือไม่เป็นอันเกษม ผู้ใดพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตนะผู้ใดเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งนั่นแหละเราจะได้พ้นจากทุกข์ เห็นของจริงประเสริฐ เมื่อกี้ญาติโยมทั้งหลายทำวัดกันโดยท่านโฆษก ท่าน ทนายท่านได้นำไหว้พระ บูชาพระไตรก่อน แล้วก็ จะตั้งเอาว่าน้อมน้อมพระเจ้านโมก่อน แล้วก็ไหว้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเสียงไพเราะ ที่สุด ทำกลางที่สุดต้นก็ดีกลางก็ดีที่สุดก็ดี เอาสัญญาณอย่างนี้มาน้อมในใจตนเอง ฉะนั้นเราไม่ว่าพระพุทธเจ้าของเรานี่ท่านเป็นนักบริหาร แต่ก่อนนี้ท่านมีนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านได้ออกบวชท่านได้แสวงหาโมกขธรรม ขนาดเพิ่นมีเงินร้อยพันล้านนี่พลอยแม่มีบ้านปราสาท ก็ดูหลายหลัง แต่ว่าท่านท่านก็ไม่มีเป็น อันเกษมไม่เป็นที่สุข พระองค์ก็ต้องสละฆราวาส นั่น พระองค์ไปโน้นไปทรมานก่อนทรมานตนอยู่ที่ดงสิรินะ ทรมานตนเขาเรียกว่าทุกขกิริยา อดข้าวอดอาหารทุกสิ่งทุกอย่างลมหายใจพระองค์ทำมาแล้ว ไม่มีอะไรจะทำเหนือพระองค์ได้ เพราะว่าพระองค์ก็เลยมาหันมาทางเจริญวิปัสสนา นี่ เราทั้งหลายในเวลาที่ไปทำวัด ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วก็เจริญภาวนา กันนั่งไปโดนเนี่ยก็ว่าปวดขาได้นี่ไหวไหมบ่ นี่เราคนขันพระสงฆ์พระนางพระแมวอย่างน้อยสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ กันนั่งหานาทีสิบนาทีมันสันใดยังได้ไหม ใจยังไม่สงบใจมันยังขุ่น คิดไปทางอื่นขุ่น คิดน้ำไห้น้ำหน้าคิดน้ำลูกน้ำหลานน้ำเหลนน้ำหล่อนสารพัดคิดน้ำเขาสิ่งของกันต้อง นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านจึงหาวิธีให้เราได้ ดังเมื่อกี้ท่านครูบาอาจารย์ได้ ได้แนวไปก่อนคือให้เจริญสมาธิภาวนาไปก่อน ก่อนที่ใจสงบแล้วจึงเข้าสู่ฟังธรรมะ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านจึงเป็นนักการบริหารที่ดี ท่านได้ค้นพบแล้วสัจธรรมแล้วจึงประกาศพุทธศาสนา แก่ชาวโลก เพราะว่าคนในโลกนี้มันหลายอย่าง บางคนก็มีกิเลสหนาบางคนมีกิเลสกลางบางคนก็มีกิเลสน้อย ยกตัวอย่างทำไมเพราะอะไรเพราะมันโลภะ โลภะความอยากได้พอสิ้นสุด เมี่ยงพ่อมามีไม่ที่เมี่ยงพ้นเมี่ยงเลย โลภะตัวนี้ สองโทสะ สามโมหะ บางคนก็แม่นี่เราเราเกิดมาทำไมเราก็ต้องถามตัวเอง ตั้งแต่อีพอยแม่พี่น้องทั้งหลาย เกิดมาตั้งแต่ท้องมารดาเรามาถึงขณะนี้ นี่เราต้องเราต้องรู้ตัวเองคือหูจักเจ้าของเอง ถ้าทำสามอย่างนี้ไปครอบงำคนแล้วก็เกิดความวุ่นวายสังคมเรา คือโลภะโทสะโมหะ ญาติโยมดูไหมวันที่เจ็ดวันที่เสาร์ที่ผ่านมา ตั้งประเทศประเทศอิสราเอลที่ พวก ฮามาสพวกอย่างนี้พวกยิวมาฆ่ากัน คนไทยเราไปทำงานต่างประเทศ ฆ่ากันมันมามาฟังทางจิตไต่ไม้ขาเลย พวกนั้นเขาก็ลั่ง มีดนตรีอะไรทุกอย่างขาคนสองร้อย ยิงไปทะลุอาตมาดูเนี่ย เอ๊ะมันเป็นอะไรเพราะอะไรเพราะคนเรามันมันหลง หลงอำนาจก็มี หลงในยศหลงในตำแหน่งทุกอย่าง คือเราไม่เข้าใจก็เพราะอะไรเพราะโลภะโทสะโมหะ ยกตัวอย่างในสมุทรการนะ ขณะที่เป็น เป็นประยุญญาติของพระพุทธเจ้า คือพวก นครกรุงกบิลพัส กับกรุงอเทหะ หรือกรุงสักยวงศ์น่ะฆ่ากันที่พลอยแม่ ฆ่ากันในเรื่องใดเรื่องโลภะโทสะโมหะ ยังให้ยังหน้ากันเย่ไหว ยังให้ยังหน้ากันพระพุทธเจ้าท่านจึงมาบอกมากล่าวมา ว่าเอ๊ะพวกท่านทั้งหลายทำไมจึง มีโลภะโทสะโมหะ ยังให้ยังหน้ากัน นี่ อาจจะเรื่อยเสียฟังแล้วธรรมะขอขอเพิ่มเติมอีก ขนาดในตระกูลนั้นมีครอบครัวนั้น ตระกูลนั้นครอบครัวนั้นมีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องมีอ้าย มีพ่อแม่ก็เลย อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วยันบ่อยู่ยันสิบ่ยืน ก็แบ่งให้แบ่งหน้าให้กันไม่ไหว เพราะอะไรมาเนี่ยต่อมาพ่อแม่ก็เลยตาย เหลือพี่ไส้เหลือน้อง ลงให้ยันหน้ามานี่ที่พ่อแม่ท่าน นายก ก็เพราะอะไรโลภะโทสะโมหะ ขนาดในตระกูลเดียวกันนี่นี่อ้ายน้องนะ เพราะอะไรเพราะโลภะความโลภ ไม่รู้จักพอ ลงให้หน้าคากันนี่ร้อยแม่ ที่พ่อแม่บ้านของซ่อน คากันยังไงคาแย่งกันแย่งกันแท้ ผู้อ้ายกับปันของน้องอะไร มันโลภะ เห็นหน้าปีเดียวเดียวของพระเจ้าเบิ้งเอาผิดกันจะเรียงกันแท้ อาตมาว่ากันแท้กันนี่มันจะได้เขาเป็นรอยสอบว่าเนาะ นี่พระเจ้าท่านหาวิธีให้เราทั้งหลายเข้าใจ มันมาตั้งสมัยพุทธกาล นี่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้อย่างนั้น มาในเทียบกันมัน คากันตีกันมัน ขึ้นเฮี้ยนล่งขึ้นเว้ากันกับเฮี้ยนบ้านกับนั่นผู้ใหญ่บ้านหมดละ ปีแล้วกับเว้าพิษกันเรียงกันแท้กันกัน กันแท้กันหน้ากันนี่แหละ พอดีมันก็ คากันก็ตายแล้วมันนี่ไว้ไง เอามีดเอาเอาจกคากัน ตายแล้วก็เป็นเรื่องมันนี่ นั่นผู้อ้ายตายเป็นอึ้งผู้น้องเป็นตายเป็นอึ้งเผา เมื่อเจ้าสังเกตเบิ่งอึ้งมันห้องยังไงนะ เอออึ้งเผาอึ้งอย่างเย็นหกมันฟ้าฝนไม้ห้อยห้องกัน ผู้หนึ่งก็กวางผู้หนึ่งก็ว่าหนึ่งก็แหละก็ไปก็มา พวกกำนันพวกผู้ใหญ่บ้านผู้จักอีหยังอีโหน่อีเหน่มันจักติว่าเวียนว่าไม่มีความยุติธรรมไม่มีหลักธรรมการบริหาร จักเพื่อวิได้กินเหล้ากักเดียวกับว่าจักแมนว่าแมนล่ะ นี่พวกนึงก็ตายเป็นกบ พวกนึงตายเป็นจิตนา นี่อาตมาได้ได้ศึกษาที่อยู่ในประเด็นธรรมสี่ประโยค มันมีมาตั้งแต่ไหนกันเพราะอะไรเพราะโลภะโทสะโมหะ ฉะนั้นโลภะตัวใดที่ครอบงำคนนั้นเราก็ต้องหาวิธีกำจัดโลภะคือการให้ทาน ดังที่น้องมาเมื่อนี้ล่ะมาทำ ทอดเทียน มีต้นดอกเงินมีปัจจัยมาร่วมกับท่านอาจารย์พระครูชัย มีหน่อยบ่หลายก็มา มาตามศรัทธาจะมาได้อย่างเสร็จแล้วแล้วก็ได้มาทานแล้วก็มีการ สมาทานศีลแล้วก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรม นี่โลภะเกิดขึ้น สองโทสะเกิดขึ้นก็เอาศีล ศีลเป็นปกติ ในที่ญาติโยมทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายก็สมาทานไปแล้วศีลห้า การรักษาศีลห้าได้ดีวัด หมู่บ้านใดตำบลหรือครัวเรือนใดกันสังคมนี่แหละ เห็นในต่างประเทศเพราะมันมีศีลข้อที่หนึ่งนะ คนดีๆคนบริสุทธิ์เล็กน้อยก็ตาย ปืนมันสิอยู่ที่มอล่ะไว้กาดไปบ่ว่าเจ้าอำเภอร่องอำเภอแล้ว บ่ว่าพี่น้องนี่คือเพราะไม่มีศีล ไม่บังเบียด พระเจ้าให้มีเมตตาธรรม นี่ถ้าเราเข้าใจรู้จักรู้จักศีล สองคือการไม่ลักไม่ขโมยไม่ฉ้อโกง นี่ สังคมเราก็อยู่มีสันติสุข สามก็คือการไม่ให้มีสัจจะความจริงใจต่อกันสามีภรรยาน่ะ มีฮักกัน อาตมาสิบอกโยมสิละให้ฮักกัน อยู่ร่วมกัน อย่าบอกมองแป้งมีกันฮักกันอยู่ตั้งเป่าแล้วซ้ำซ้ำตายจากกันไม่ไหว ให้โยมสังเกตในเวลาที่เราไปงานศพอาตมาว่าไม่มีใครเอาทรัพย์สินเงินไปได้ ผลสุดท้ายก็ไปส่งแค่เมม นี่ ส่งแค่เมมเท่านั้น อ่านี่เราต้องไหลโยมพ่อแม่ไปร่วมงานนี่เราต้องมีสัจจะ ประการที่สี่คืออาทิมุสาไม่มีการให้ย่อยโยงให้แต่ความสามัคคี นั่นแหละจึงมีโครงการต่างๆเกิดขึ้น เห็นไหมวัดประชารัฐสุข โครงการหมู่บ้านศีลห้าทุกอย่าง นี่ก็เป็นนโยบายที่ดีเราทั้งหลาย ประการที่ห้าคือสุราเมยมัชฌปมา เออ คือไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด ยาบ้ากินแล้วก็เป็นบ้า ขาดสติ บ่บ่จักว่าพรแม่ได้แม่ของเงินแม่ว่าอะไรขาด โอ้สังคมมันเป็นเพราะอะไรเพราะขาดศีลธรรม นี่ ถ้าเรารู้จะเอาศีลธรรมเอาศีลห้าอะไรก็แล้วแต่ไป เป็นเหมือนชีวิต นี่คุณธรรมศีลธรรมเป็นสิ่งที่ดี จังท่านทั้งหลายมาวันนี้ล่ะเป็นโครงการกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนาให้เราทั้งหลายได้ ได้มาร่วม ในจังหวัดสารคามของเรานี้หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ยี่สิบแปด ก็ผ่านมาหลายหน่วยแล้วเอาวัดราชสังคมเป็นหน่วยที่แปด พี่น้องก็มาได้มาร่วมกิจกรรม กล่าวไปโครงการนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ เฮาเป็นชาวพุทธทุกคน นับถือพุทธศาสนา เอาธรรมะของพระเจ้าไว้ในใจ นี่อีพ่อแม่ นี่พระพุทธเจ้าท่านจึงเป็นนักปกครองนักบริหารที่ดีแล้ว นี่ก็สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระองค์ท่านประกาศ เราที่เราได้ศึกษาในพุทธวัตรศึกษา ใน หลักสูตรต่างๆเท่าที่องค์ได้ประกาศพุทธศาสนาพระองค์ได้บรรลุธรรมไปประกาศ สี่สิบห้าพรรษา เนี่ยตั้งแต่พระองค์เสด็จจากพุทธคยาโน้นไป สู่ พระนครไผ่สาลีไปที่ไหนก็แต่ เห็นในญาติโยมในเวลาที่มีกิจกรรมมีงานเกิดขึ้นเกิดในหมู่บ้าน เราก็เราก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ที่พระสงฆ์พระคุณเจ้าท่านไปสวด เจริญพุทธมนต์ก็ดีในงานมงคลอมงคลก็แล้วแต่ ในบทต่างๆยกตัวอย่างในในบท รัตนสูตร ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวานะ ที่พระสงฆ์ท่านสวดสาธยายในงานต่างๆล้วนแต่เป็นคาถาพระเจ้า พระนครไผ่สาลีเกิดอุ วัตภัยเกิดอุทกภัยเกิดขึ้น คือไม่สบายคน พระนครไผ่สาลีน่ะ เกิดโรคอหิเกิดโรคอหิวา พอดีพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป พระองค์ก็เสด็จไปสู่พระนครไผ่สาลี พระองค์มีความเมตตาอย่างยิ่งต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพียงพระพุทธเจ้าไปพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ย่างเสด็จย่างก้าวไปสู่พระนครไผ่สาลี ด้วยอำนาจด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โอ้ยมานี่ฝนที่พลอยแม่ ฝนอุกระพัด เอาสิ่งที่บดีเอาพญาพระสิ่งบดีอยู่นครไผ่สาลีคุณละไหลพัดเอาลงไปสู่แม่น้ำคงคา นี่อำนาจของพระเจ้าท่านจึงมี จึงมีอานุภาพมาก ดังทั้งหลายมาวันนี้แหละได้ร่วมกิจกรรมกันมีการไหว้พระก่อน ไหว้พระ รัตนตรัยท่านพิธีกรท่านได้นำพี่น้องอุบาสกสิกาก็ดี เสียงไม่ออกก็ดีมู่ไม่ออกเข้านี่ วางแห้งวางดัง ที่ผู้พิษเอาไว้ที่หลังว่า ผู้บ่ได้ก็ว่านั่นแม่ เดี๋ยวนี้น้องๆหนาๆเนี่ยมันมันสิ ถ้าเท่าที่อาตมาสังเกตนี่ ผู้เสียเขาวัดเขาว่าก็หน่อย เออไปรักษาศีลอะไรแม่ไหวมันมัน ถ้าเบิ้ลยุคมุเจ้าแล้วถามมาวากระสมีดอก ลูกหลานสมมติเขาก็บ่คายเขา เออเขาบอกว่าว่าเขาวัดเขาว่าเป็นของผู้เฒ่าว่า ว่าสนองเวลาดอกโอละหกสิบห้าสิบนี่เขา หาห้องพอถึงห้าสิบหกสิบเลยไม่ไหวมัน ได้บ่ได้เขาเขาเจ้าเดียว ผู้เลี้ยเขาช่วงเพิ่นแจ้มาเม่นผู้ละมามาคนมาผู้ละ โยมสังเกตไหมในเวลาสมัยอยากให้โยมเข้าใจในเวลางานศพ ทำไมจึงจึงบวชเอาสามเณรเอาลูกหลานมาบวชจูงกันน่ะ บางคนมาว่าบวชไปจูงขึ้นไปสวรรค์พระผู้พนะป่ะ จังสันจะสั่งผลงานมุนีสาย ลูกหลานบวชจูงที่เดียวสั้นดอก บางคนพูดเนี่ย ที่จริงนั่นความหมายที่ว่าการบวชจูงอย่างนั้น เพิ่นบอกเข้าได้พอแม่ เตียนเฮ้าเจ้าข่อยยังมีชีวิตไว้ บ่ต้องให้คนอื่นมาจูง ย่ำเขามาวัดได้ไปวัดได้ให้ไป ให้ไปแต่ยังนี่ยังนุ่มนี่แหละมาวัดมาว่ามาซอยกิจกรรมอันใดวัด มาซอยเจ้าวาดมาซอยจากบางผู้เพิ่นแต่ละวัด นี่ กันย่ำมาได้ให้มา กันมาบ่ได้หรอกบ่ได้มาได้ไหวมัน นี่ไม่ไหวก็ได้มาถ้าเขาจะยังนุ่มยังหน่อยจะว่าแปดสิบกว่าแล้ว วันนี้พ่อแม่คือกันเดี๋ยวนี้บางคนก็เจ็ดสิบหกสิบแล้ว อายุเท่านี่ มันนี่จะบางคนก็เจ็ดสิบจากเจ็ดสิบไปนานมันสหสำใดมัน นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยเหตุผลอย่าอย่าประมาทชีวิต บางคนก็หลงตัวเองนี่โมหะความหลง พระพุทธเจ้าท่านจึงเป็นนักการบริหารนักพัฒนาท่านไปประกาศพุทธศาสนา ดังบาลีที่กล่าวว่าจรถาภิกขเวยิตายะโลกานุกัปปยะ พอดีพระอรหันต์เกิดขึ้นพระสงฆ์เกิดขึ้นหกสิบเอ็ดรูป ให้พระพุทธเจ้าท่านบอกเลยพวกเธอจงประกาศพุทธศาสนา แก่คนชาวโลก แต่ว่าจะไปน้ำกันเด้อจะได้ไป ให้แยกกันไป แต่เราตถาคตจะไปที่ตำบลโอลุเสนานิคม เพิ่นไปยังตรงนั้น ไปสั่งสอนสดินสามพี่น้อง สดินสามพี่น้องมีหนึ่งพันสามคน โอลุกัสสปะมีบริวารห้าร้อย นาทีสปะมีบริวารสามร้อยน้องคนทุกทองมีบริวารสองร้อยรวมแล้วเป็นหนึ่งพัน พุทธเจ้าก็เลยไป ไปครั้งแรกไปขอพักอาศัยก่อนแต่เขาให้พักหุ่นยุลงไฟลงพญานาค เพียงว่าเสพญานาคทำลาย พุทธเจ้า แต่ด้วยอำนาจพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระองค์พุทธานุภาพ พอดีพวกสดินสามพี่น้องก็เลยไปเอ๊ะคน ตายยัง ตื่นมาเพิ่งก็ได้เห็น พวกสดินก็ได้ไปเห็นว่าสำนักพระองค์ยังไม่ตาย พระองค์ก็เอาธรรมะ ที่แสดงโปรด พวกชาดินสามพี่น้อง ให้ละจากความทิฏฐิมานะ ให้ละจากสิ่งที่เคยปฏิบัติมาเคยบูชาไฟมา ให้หันมานับถือพุทธศาสนาให้นับถือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ซาดินสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวารหนึ่งพัน ละทิฏฐิมานะแล้วก็มาขอบวชพุทธศาสนา นี่สิ่งพวกเธอทั้งหลายเคยปฏิบัติมาไม่มีแก่นสารสาระ นี่อาตมาจึงยกตัวอย่างง่ายๆว่าพวกคนเหล่านั้นแต่ก่อนบูชาไฟ ได้มาฟังธรรมพระเจ้าแล้วจึงมาบวชในพุทธศาสนา นี่เราทั้งหลายคือกันที่พ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่บางสิ่งบางอย่างเราก็พัฒนาตนเองปรับปรุงแก้ไข นี่พระพุทธเจ้าจึงเป็นนักการบริหาร จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไป ที่ สวนลัดลัทธิวันสวนตาหนุ่มของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยข้าทาสบริวารทั้งหลายก็ไปเป็นหมื่นเป็นแสน ทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้ว พระพุทธเจ้าพร้อมด้วย พระสงฆ์สาวกหนึ่งพันสามรูป ก็ไปมัน ไปแล้วว่าพวกคนนั้นเอ๊ะก็ต่างคนก็ต่างความสงสัยผู้ใดเป็นศาสดาใครเป็นสาวก บางคนก็นับถือบางคนก็เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ บางคนก็เพียงแต่เปล่งเปล่งวาจาประกาศตน นี่คือยกตัวอย่าง นี่พระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นนักการบริหารนักปกครองที่ดี นี่ศาสนาของเราศาสนาพุทธ จึงสอนให้เรารู้จักดีสิ่ง ไหนดีสิ่งไหนไม่ดี ให้รู้จัก ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกันดังที่วันนี้ล่ะ ญาติโยมทั้งหลายพี่น้องสารคามก็ดีพี่น้องเชียงยืน พี่น้องตำบลหนองซอนทุกท่านทุกคนพระสงฆ์ก็ดี พระองค์ให้เรามีความสมัครสมานสามัคคี ดังที่บาลีว่าสุขาสังกัสสะ สามัคคีตาโปสุโข ความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันอยู่ใสก็สำเร็จ ที่พ่อแม่พี่น้องสารคามเฮาทุกคน เพียงแต่ว่าผู้นั้นอยู่อำเภอนั้นตำบลนี้ ล้วนแล้วเป็นชาวพุทธทั้งนั้นทั้งปวง วันนี้เราทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมงาน ส่งเสริมพุทธศาสนาหน่วยนี้เป็นหน่วยที่ ยี่สิบแปด อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ตัวแทนคณะสงฆ์อำเภอเชียงยืน ก็ขอโมทนาสาธุการเอาละในการที่แสดงธรรมเทศนาก็ขอยุติเพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุดก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกนี้ ด้วยอำนาจพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงประทานพรแก่ท่านทั้งหลายแก่ญาติโยมทั้งหลาย ท่านนายกก็ดีพี่น้อง ที่มาจากหลวงสคามก็ดีทุกท่านทุกคนก็ขอให้มีแต่ความเจริญหน้าที่การงานกล่าวแล้วคือยุวรรณะสุขภละทุกลูกทุกท่านเถิด
สาธุ ธรรมยังสาธุ ตารังกโร
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถา มณิโชติลโสยถา